ก็ผู้ป่วยซึ่งสงสัยว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบแคบหรือตีบตันนะครับ ก็คือว่ามีกลุ่มอาการก็คือว่า มองภาพไม่ชัดเห็นภาพซ้อนนะครับ หรือมีอาการปากเบี้ยว นะครับ มีอาการแขนขาอ่อนแรง หรือเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับ อาการเหล่านี้ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะอาการนี้เป็นอาการเตือนที่ว่าอาจจะเกิดสมองขาดเลือด หรือบางครั้งเกิดเลือดออกในสมองได้นะครับโรงพยาบาลของเราก็จะมีเรียกว่า stroke fast track fast track คือว่าจะมีการเอ็กซเรย์สมองเฉียบพลันนะครับ ว่ามีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดที่สมองไหม ถ้าเกิดมาใน สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับ การให้ยาละลายลิ่มเลือด ก็จะสามารถเปิดเส้นเลือดที่อุดตัน คนไข้กลับมาเกือบปกติหรือปกติได้ในบางราย แต่ถ้ามาช้ากว่านั้น ถ้าเกิดเป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่อุดตันนะครับ การให้ทีมรังสีแพทย์นะครับ ใช้ สายสวนนะครับ ไปลากเลือดออกมาจากสมอง ก็เป็นการรักษาแบบหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาวะของหลอดเลือดสมองอุดตันเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดได้กับนอกจากคนสูงอายุแล้ว อายุน้อย นะ แต่ว่าอาจจะมีโรคประจำตัวเช่นความดันสูง ไขมัน ไม่ออกกำลังกาย ก็มีโอกาสเกิดได้ครับ อาหารนะครับ พยายามกินผักผลไม้ ถั่วนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็น processed food นะครับ เบคอน ไส้กรอกนะครับ นอนเพียงพออย่างน้อย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ลดอาหารที่มีการเค็ม เพราะว่าซอสทำให้ความดันขึ้นได้ นะ ไขมันนะครับ เบาหวาน อย่ากินหวานเยอะ นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงบุหรี่ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ นะ แล้วก็สำคัญที่สุดออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
เมื่อไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เรื่องสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ มาพบกับงาน Thailand Healthcare สองพันยี่สิบสี่ เกษียณสโมสร at สามย่านมิตรทาวน์งานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่จะมีโรงพยาบาลชั้นนำ ยกทัพขนขบวนมาตรวจสุขภาพฟรี มาแล้วได้ความรู้เพียบ เรียกว่าครบเครื่องเรื่องสุขภาพจริง ๆ ค่ะ แล้วเจอกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ เวลา สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม ณ ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ บอกเลยว่างานนี้เข้าฟรี แล้วมากันเยอะ ๆ นะคะ